โอเคนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POONNY Channel นะครับ ก็วันนี้เป็นวันเกิดของผมเองนะครับ ก็วันนี้จะมาเป็น vlog 1วันแล้วกันนะครับ ชื่อรายการว่า POONNY Vlog ละกันนะครับ ผมก็เป็น EP 1นะครับ แล้วก็ผมกลับมาลงคลิปช่องนี้นะครับ ก็มาจากช่องนี้ดีกว่านะครับ อีกช่องคลิปไม่ขึ้นฟีดนะครับ ก็ช่องนี้ดีแล้วนะครับ ก็ทำมาตั้งแต่เริ่มนะครับ แล้วก็ช่องเนี้ย2หรือ3ปีนี่แหละครับ ผมสร้างมาพร้อมกับวันเกิดของผมนะครับ แต่ไม่ใช่ตอนผมเกิดนะ คือวันที่4พฤษภานะครับ คลิปนี้ก็น่าจะลงวันที่4พฤษภานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็จะเป็น vlog 1วันนะครับ ผมทำอะไรเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ แต่ผมมาแจ้งอีกทีนะครับ ก็ภารกิจแรกวันนี้ไม่น่าจะมีนะครับ น่าจะเป็นเล่นเกมนะครับ เพราะปกติทุกวันผมก็ไม่ทำอะไรอยู่แล้วนะครับ พูดโคตรเร็วอ่ะ พูดเร็วจัดอ่ะ ถ่ายครั้งแรกพูดเร็วจัดอ่ะ ก็ไม่มีอะไรทำหรอก เล่นเกมนั่นแหละ ไม่งั้นก็ตอบแชทลูกค้านะครับ สำหรับใครที่อยากจะตัดรูป RoV แบบราคาถูกนะครับ ก็เพจครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย โอเคนะครับ ก็ทักไปได้เลยนะครับ ราคาถูกนะครับ แล้วก็ขายรหัส RoV ด้วยนะครับ ก็ทักไปเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะ ถูกจริงๆ ถูกจริงๆอ่ะ ไม่โกงด้วย ขายของนิดนึงนะครับ ก็ไปเล่นเกมดีกว่า เดี๋ยวผมมีอะไรก็จะบอกแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็มานั่งชิวๆนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เพราะมันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำ ตอนแรกผมจะเล่น Roblox ก็เล่นไม่ได้นะครับ มันเข้าไม่ได้ ก็เล่น RoV ไปก็ลงแรงไปหลายตาอยู่ แต่ดาวเท่าเดิมนะครับ แพ้ชนะ แพ้ชนะ สลับไปอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็ผมมานั่งชิวๆตรงอยู่ข้างๆบ้านแล้วกัน มันก็อยู่ในบริเวณบ้าน ก็แบบลมอาจจะมีเสียงลมนะครับ แล้วก็กล้องสั่นด้วย กล้องสั่นจัดอะบอกเลย ผมให้ดูวิวแล้วกันนะครับผม เนี่ยผมก็ไม่รู้ผมนั่งดูเลย แค่หาไปข้างๆก็ไม่มีอะไรนะ มีภูเขาอยู่ด้านนู้นนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นั่งดูอะไร ชิลจัดไงมานั่งเล่นโทรศัพท์ตรงไหน โอเคเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนมีเหตุการณ์สำคัญแหละ น่าจะมีแหละ ไม่มีก็แค่นี้ครับ ไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวผมปิดคลิปแล้วกันนะครับ อาจจะมีเหตุการณ์สำคัญนะครับ รอได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ไร่แล้วกันนะครับ ถ้าถามว่าผมมาทำไมนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ มาทำไมก็ไม่รู้นะครับ ก็มันนั่งดูเฉยๆแหละ ปกติก็ไม่ได้มาหรอก แต่อยากมาไงวันนี้ มากับจักรยานนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูวิวข้างๆแล้วกันว่ามันสวยขนาดไหน แล้วก็ไม่สวยหรอกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับ นี่แหละมันมีประมาณนี้แหละครับมันไม่เยอะหรอกแต่ก็ ถ้ามีข้าวแล้วก็ปลูกตรงนี้ก็สวยนะครับผมบอกเลยสวย ไว้เดี๋ยวปลูกแล้วมันขึ้นสวยๆมาถ่ายดูแล้วกันนะครับ ก็ช่องนี้เดี๋ยวผมจะอัพ ผมอัพให้ดูแล้วกันนะครับเมื่อกี้มีรถมานะครับก็เลยต้องตัดไปก่อนเสียงดังมากต้องรอด้วย ไม่รอเดี๋ยวเสียงมันเข้ากล้อง ปกติก็เสียงพูดเนี่ยเสียงพูดตอนเนี้ยมันไม่ดังอยู่แล้วเดี๋ยวผมไปเพิ่มใน CapCut ก็ได้ในแอปตัดต่ออ่ะ แล้วก็เก็บเงินซื้อ GoPro แล้วนะครับ GoPro 10 ไม่ต้องห่วงหรอกซื้อแน่นอนนะครับแล้วก็ซื้อคอมมาตัดต่อนะครับผม ซื้อ GoPro 10 แล้วก็เซ็ตดำน้ำเซ็ตอะอะไร GoPro 10 ก็ซื้อหมดอ่ะ แล้วก็อีกคลิปไม่แน่ใจครับ อาทิตย์ละ 2-3 คลิปแล้วกันที่ผมจะลงช่องนี้นะครับ ก็ จะมีคลิปหนึ่งคลิปเปิดเทอมมาแน่ไปเล่นไปเจอกับเพื่อนๆมาแน่มาแน่นะครับ ตาผมเหล่ขอโทษด้วยนะครับผมมองจอนะครับผมมองตัวเองครับ ว่ามันไอ้เชี่ยนี่มันหล่อขนาดไหนแล้วก็มันโยกเยกนะครับตอนเนี้ย สวยนะครับตอนนี้ก็แดดกำลังดีเลยแต่ก็เดี๋ยวกลับบ้านไปแล้วนะครับวันนี้ แม่ทำกับข้าวเป็น สาลิกาอุดๆนะครับ งงเลยสิครับสาลิกาอุดๆอะไรน้ำตกหมูครับผมสุดยอดไม่ฮาด้วย มีคนเดียวมันก็เลยไม่ฮาไง เดี๋ยวก็ อะไรอะไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็ ตัดไปตอนมีฉากสำคัญแล้วกันนี่ก็สำคัญนะก็เลยมาถ่ายไงก็บอกอยู่เมื่อกี้ ว่ามีฉากสำคัญก็จะมาถ่ายนะครับแต่ก็ถ่ายแล้วนะครับเป็นครั้งแรกนะครับก็จะเขินๆกล้องไม่มองกล้องหน่อยโคตรเท่อะ ไม่นะไม่เท่ไม่เท่พูดผิดนะครับ มันล้นมันล้นมันล้นจัดเลยอะ จับกล้องครั้งแรกไงสั่นด้วยเมื่อกี้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับก็ เจอกันนะครับผม ไม่ดีกว่าครับ เรากลับบ้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมถ่ายตอนกลับบ้านให้ดูมันจริงๆมันก็ไม่ไกลหรอกนะครับจากตรงเนี้ยไปบ้านอ่ะมันไม่ไกลเลยนะครับมันก็ติดอยู่ช็อตหนึ่งนะครับที่ผมถ่ายเมื่อกี้ กลับบ้านกันดีกว่านะครับ เนี่ยกับหน้าสัมภาษณ์เลยอะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้จะมีแค่นี้นะครับไม่มีฉากสำคัญอะไรนะครับ แต่ก็ ไม่ได้เสียใจอะไรนะครับ ก็ปกติเหมือนวันธรรมดานั่นแหละนะครับ แค่อายุขึ้นอีก 1 ปีนะครับผมก็คลิปนี้นะครับเป็นวันเกิดของผม แต่ว่าผมจะอวย เอ๊ะไม่ใช่ ผมจะอวยพรให้ทุกคนนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ คิดอะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ที่ตัวเองใฝ่ฝันเอาไว้นะครับ ไต่เต้ามันขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็ต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้สักวันหนึ่งนะครับ ความฝันของคนเรานะครับ เขินไป นั่งสัมภาษณ์เลยอะนะครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็ใครชอบไลฟ์สไตล์ของผมก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ไลฟ์สไตล์ผมอาจจะออกมาไม่เยอะนะครับ เพราะว่าคลิปมันสั้นแล้วก็เขินๆด้วย เป็นคลิปแรกนะครับ ก็คลิปนี้มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ